สวัสดีครับผม วันนี้เรามาดู พลังงานทดแทนนะครับ ที่ไร่ภูล้อมเพชรนะครับ กลุ่ม วิสาหกิจ ชุมชนกลุ่มเลี้ยงแพะบ้านหนองแคนนะครับตำบลนาด้วงอำเภอนาด้วงจังหวัดเลย เราใช้ตัวนี้อยู่นะครับ เป็น ตัวนี้เป็นตัวแปลงไฟนะครับ ถ้าเรียกบ้านๆก็จะเป็น อินเวอร์เตอร์ pure sine นะครับ ตัวนี้ขับปั๊มได้ถึง 3 แรงนะครับ แต่ว่าตัวที่เราใช้นี่เราใช้แค่ 1.5 แรงนะครับ ชิบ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  อันนี้คือบ่อบาดาลนะครับ ลึก 24 เมตร นะครับ ลึก 24 เมตร ตอนนี้เราก็พ่วง ตัวนี้แหละครับที่เราเอาขึ้นไปข้างบนเพื่อที่จะ ลดแปลงหญ้านะครับ ในการเลี้ยงแพะของเรา แล้วก็ตอนนี้นะครับ ใช้รถกาแฟอยู่ ตรงนู้นนะครับ เห็นไกลๆบนสันภูนู้นตรงนู้นเป็นบ่อเก็บน้ำของเรานะครับ เป็นบ่อ 10 เมตรคูณ 10 เมตรนะครับ เก็บน้ำไว้รดแปลงหญ้านะครับรดแปลงหญ้าแปลงหญ้าของเราจะอยู่ถัดมา อีกนิดนึงนะครับ หญ้าเป็นหญ้าเนเปียนะครับ ปากช่องหนึ่ง แต่อันนี้คือสวนกาแฟของเรานะครับ เราใช้แผงทั้งหมด 9 แผงนะแผง 310 วัตต์ นะครับ ก็ใช้ประโยชน์ได้เยอะพอสมควรนะครับ ถ้ามี ก็ถามว่าทุนสูงไหม ก็พอสมควรเลยครับ ชุดนี้ทั้งหมดนี่ จนกระทั่งน้ำออกนี่ เกือบแสนครับ มันก็เกษตรกรนะครับ ลงทุนหนักพอสมควร แต่ถ้าได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ นะครับ ก็ถือว่าเป็นโชคดีของเกษตรกรนะครับ แต่ถ้าไม่ได้เกษตรกรก็ต้องดิ้นรนกันไปนะครับผม อันนี้เป็นกาแฟนะครับ ประมาณ 1,000 ต้นนะครับ ปีที่แล้วปีนี้ไม่ค่อยมีดอกนะครับ ปีนี้ก็เลยรดน้ำ นะครับ เพราะว่าเรามีน้ำแล้วก็ต้องรดสักหน่อยนะครับผม ยังไงก็มาคอยติดตามดูนะครับ ว่ากลุ่มแพะของเราจะไปได้ถึงไหน นะครับ ยังไงเราก็ต้องทำครับ เกษตรกร ยังไงก็ต้องทำครับ ไม่ว่าจะได้รับการสนับสนุนหรือเปล่า เราก็ต้องดิ้นรนนะครับ แต่ถ้าได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ ก็ถือว่าเป็น โชคดีนะครับ เพราะว่าเรา ก็จะได้เริ่มต้นในขั้นต่อไปนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมาดิ้นรนในส่วนนี้นะครับ วันนี้วันที่ 24 ธันวานะครับ 2563 นะครับ ถ่าย วิดีโอจากไร่ภูล้อมเพชรนะครับ ที่ตั้งกลุ่มวิสาหกิจ ชุมชนกลุ่มเลี้ยงแพะบ้านหนองแคน ครับผม สวัสดีครับ